เป็นตื่นมาไม่ค่อยงัวเงียบตื่นมาฮาเลย
ตื่นมาเลยคน เป็นคนชัดเจนนะ ตื่นมาก็ฮาเลย
อืม
แอดแหลมลมแรงสิ แรงโอ้โหดูผมเพื่อนสิแรงตรงไหนเนี่ยพี่ไม่กระดิกเลยตอนเนี้ย มันเสยผม
นิ่งกริบเลยเนี่ย มันร้อนนะผมคือผมไม่ชอบให้หัวคือผมมันจะแบบเวลามันปล่อยลงใช่ไหมมันก็จะทิ่มหน้าทิ่มตาแล้วดูสภาพสิ
อืม แล้วเวลามันรีบๆนะมันจะไม่เซ็ตผมแล้วมันก็จะมาแบบเนี้ย
ขี้เกียจอ่ะ
เหมือนคนแบบ มึงตื่นมึงใส่ชุดไอ้เนี่ยชุดคนตื่นธรรมอ่ะเซตทีมเราอ่ะแล้วคือตื่นมาทำงานเลย
เออ อ้าวแน่นอนคนอื่นเขาคนนี่ไงปัดก็คนตื่นทำพี่หมีก็คนตื่นทำเราคนเพิ่งตื่นทำ
เพิ่งตื่น
<laughs> คนเพิ่งตื่นจ้า
เราจะเป็นคนเดียวที่ผมไม่ยุ่งกับเรื่องผมเรื่องเซตนะฮะ
อืม
เป็นคนง่ายๆ
ขี้เกียจอ่ะ
มันเต็มที่นะมันคือเกิดโกนหนวดแล้วมันออกมาเลย
อืม
บางทีมันจะมาโกน
มีวันโกนไม่ทัน
แล้ว
ไปโกนบนรถว่ะ
อาจารย์ไลฟ์อยู่มันมาโกนหนวดข้างอาจารย์
<laughs>
โอ้ยแต่ละคน
ดีๆทั้งนั้น
นี่เหรอ อะไรนะนี่เหรอสิทธิ์คนตื่นธรรม ตลก แอดแหลมแอดปัดครับพี่จุ๋มจะถูกพวกป่วนให้แอดมินบล็อกซะแล้วตอนเช้าไปช่วย เมนให้อาจารย์อ๋ออุ๊ยช่างมันเถอะพี่ปล่อยพี่จุ๋มไม่ต้องมายุ่งกับมัน
อืม
ปล่อยมัน
อย่าปล่อยให้กุศลมันเกิดขึ้นในใจเรา
ได้
จริงๆแล้วเวลาเจอคนปวดนี่ผมจะแบบ ก็จะแซวบ้างจะเหน็บกลับบ้างนิดหน่อยแล้วก็ปิดเสียง
ใช่เนี่ย
ไม่ค่อยมีอะไร
อาจารย์ กับเพื่อนผมอะอย่างดีนะอย่างเมตตานะบางทีแหลมมันเห็นมันยังปล่อยผ่านแต่ผมอะนะเห็นปุ๊บ
อืม
ผมบล็อกเลยนะ <laughs> ผมปิวเลยนะจริงหลายคนแล้วผมอะไม่
<laughs> เปลว
ได้ใจดีแบบว่าเหมือนเพื่อนเหมือนอาจารย์นะไม่หรอกบางทีเรารู้สึกว่ามันมาขวางอ่ะ มันมาขวางเนาะ
อืม
เราก็เลยว่า ก็ปิ้วเลยจบเลยไม่ต้องมายุ่ง
อืม
ไม่แล้วก็ไม่ต้องมาทุกข์ทั้งสองถูกไหมคุณก็ไม่ต้องมาเม้นมันจะได้ไม่เกิดความทุกข์หรือว่า
อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ดีอ่ะเอางี้ดีกว่าส่วนเรา
อืม
ก็จะไม่ต้องมาโมโหเป็นความทุกข์เราอีก เห็นแล้วก็ทิ้งเลยจบ
อืม ใช่ มันก็เป็นวิบากเขานะ
ได้
ถ้าเกิดว่าเขามาพูดไม่ดีใช่ปะกับคนที่แบบมีศีลมีธรรมใช่ไหมมันก็มาป่วนอาจารย์อย่างเงี้ยมันเราเห็นเราก็แบบ
ได้
คือที่ต้องปิดเสียงเพราะว่าเราเมตตาสงสารเขาด้วยส่วนหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่อยากให้คนที่อยู่ในแชทเนี่ยเห็นแล้วก็ไปบริโภคร่วมด้วยถูกไหม
ใช่ใช่
อีกกรณีหนึ่งก็คือตัวเราเองเนี่ยที่เวลาที่เราเห็นแล้วมันเกิดปฏิฆะขึ้นในใจอย่างเงี้ย
อืม
บางทีปฏิฆะเนี่ยมันเป็นความแบบขัดใจเฉยๆแต่ว่ามันยังไม่เกิดความพยาบาท แต่ว่าพวกเนี้ยมันโดนความเพลินลากไป ลากไปพอโดนลากไปด้วยความเพลินปฏิฆามันจะกลายตัวมันจะกลายตัวเป็นความพยาบาทมันจะแบบทำไมมึงเป็นคนแบบนี้ทำไมมึงอย่างนี้เนี่ยอกุศลเกิดขึ้นในใจเราแหละ
ใช่เพราะฉะนั้น
อืม
วิธีที่ตัดอกุศลได้ ปิ้วจ้ะ
อืมเป
อาจารย์ได้ใช้หมอนรองคอยังคะหมอนอะไรเหรอไม่รู้เรื่อง
หมอนรองคอยังไม่ได้ใช้บนรถนะยังไม่ได้เอาขึ้นมาบนรถนะครับ พี่ออสแหลม
พี่
ออสแหลม
ออสแหลมทานข้าว
ออสแหลม
อ๋อ
ออสแหลมทานออสแหลมทานข้าวแล้ว
พี่แอดแหลมคือของอ๋อนิ้วใหญ่
ทานข้าวแล้วจ้า
นิ้วใหญ่นิ้วใหญ่ไม่เป็นไร
บางทีก็ออดแหลมบางทีก็ชอดแหลม
ขอไปงานศพกับทนายพัฒน์ก่อนนะคะเอ๊ะงานศพอะไรเหรอ ไม่รู้เรื่อง
อ๋อที่ทนายพัฒน์พูดประเด็นเรื่องงานศพไง ที่ขึ้นไมค์กับอาจารย์วันนั้น
อ๋อ
คุยกันยาวฉ่ำมากโดนอาจารย์ด่าฉ่ำ อีห่อบ้างอะไรบ้าง
เออก็ถูกต้องอะนะมันก็คือความจริงอะเนาะจะไปเถียง
อืม
ให้มันมี
อืม
ก็เป็นประเด็นเนาะคนเรามันต้องรู้แล้ว
อืม
ขนาดนี้แล้ว
อืม
พูดใส่กระแทกขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเนาะแปลกมากโอ้ยขอบคุณมากครับพี่ซิลเวอร์ เออถูกไหมตามทนายพัฒน์อยู่ขอบคุณมากครับตามต่อนะฮะตามต่อ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมครับ
แต่นายพัฒน์เขาจะไลฟ์สด
พี่วาน
ให้ความรู้
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมครับน้อง
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม อ๋อเมื่อวานเราไปแวะกินนี่แน่เฮ้ยเมื่อวานหรือว่าวันซืนที่ผมไปแวะกินเมื่อไม่ใช่เมื่อวานนะเมื่อวานไม่ได้แวะกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานซืนไปกินก๋วยเตี๋ยวกับพี่หมีพี่หมีเขาไลฟ์ไงกินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นแหละก๋วยเตี๋ยวเนื้อเออ
อ๋อที่ร้านนั้นเหรอ อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเด็ดประจำหนองจอก
สวัสดีครับน้องปัดพี่ตาเองพี่ตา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  พี่ตาที่ไป อีสานกับเราไหมใช่ไหมพี่ตาไหม ที่นั่งรถไปกัน
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ไหมจ๊ะ
เมื่อวันซืนถูกต้อง
พี่ตาปัญญาไม่ใช่สิพี่ตาปัญญาอะไรล่ะคุณนุ่น
นั่นมันคุณตาปัญญา
อ๋อใช่
แว่น
ใช่ใช่อ๋อโอเคสวัสดีครับพี่ตา
เหลี่ยมมาเลย ถูกต้องนะครับเนี่ย
ถั่วต้มแล้วครับ
ถูกโอ้โหจอเปียกหมดแล้ว
จอเอ้ยเม็ดอะไรขึ้นจออ๋อน้ำลาย
<laughs>
ฝากทีมงานเราด้วยนะครับสองใบแกว่งนะครับอีกคนหนึ่งหัวหน้าแก๊งนะ หัวหน้าแก๊งเราพี่หมี
พี่หมี วันนี้พี่หมีก็จะ สุดต้องพี่หมีก็จะสบายสบายวันนี้มีงานเดียว
เออตอนแรกเห็นตารางต้องดูตารางเมื่อกี้นึกว่ามี3งานอ๋อไม่ใช่งานเดียว
ก็จะได้แบบ ใช่ใช่ถ้าสีน้ำเงินมันจะเป็นนัดหมาย
อ่าอ่า
ใช่ ไม่เหมือนวัน วันอะไรวะที่พระสงฆ์มารวมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย อันนี้เรานัดหมาย
อะไรนะไอ้นี่
วันมาวันอาสาฬหะหรือวันมาฆะไม่รู้
มาค่ะ
มาฆะดิถูกแล้วใช่เคยเล่นอยู่
มาช้าก่อน
ใช่ถ้ามาฆะเนี่ยผู้หญิงแต่ถ้าเป็นมาครับเนี่ยผู้ชาย
ใช่ครับโอเคสวัสดีครับทุย ใช่แล้ว มาค่ะเฮ้ย
เออเนี่ย
นี่คุณทิพย์นี่
มาฆบูชา
คุณทิพย์นี่มาค่ะเออใช่มาค่ะ แล้วถ้าเป็นพี่พวกพี่ LG อ่ะ เข้ามาไหม
ฮะ
ถ้าเป็นพวกพี่
มาแล้วฮะ
บ้าบอคอคอหอยพอก
ปวดคอเลยทีเดียว
พรุ่งนี้มานะคะ
ใช่พรุ่งนี้เจอกันนะน้องทิพย์นะ
พรุ่งนี้ไปไหนเหรอ
เจอกันพรุ่งนี้ไปรายการ The People Show นะครับเป็นรายการของน้องทิพย์เอง
อ๋อคุณทิพย์
เจ้าของรายการ
เจ้าของรายการเนี่ยฮะ
Tipster
คุณทิปสเตอร์ คุณทิพย์
<laughs> บาป
ทำให้มันสักคนบา
<laughs> บาปก็ดูมันก็ดูเอาว่าผิดศีลไหม
พี่หมีเหรอ
ชวนแอดหมีมาคุยด้วยสิ
พี่หมีน่าจะขับรถ
พี่หมีอยู่ไหนล่ะ เออ
พี่หมีขับรถอยู่จ้าทุกคน
ถึงบ้านอาจารย์แล้วน่าจะไม่มีอะไรพี่หมีก็คงจะกลับแหละครับแต่ไม่รู้ว่าพี่หมีติดธุระหรือเปล่า
ใช่ อืม
ติดธุระหรือเปล่านะ
อืม
อาจารย์เลยก็เลยไลฟ์บนเกวียนไม่ได้มันเวลามันไม่นานนะเดินทางจากสถานที่บรรยายกลับมาบ้านอาจารย์ก็ชั่วโมงเดียวจากบ้านอาจารย์ไปสถานที่บรรยายก็ชั่วโมงเดียวอาจารย์ก็เลยไม่ได้ไลฟ์บนเกวียนแค่นั้นเลย
อืม อืมเออใช่เนาะเออลืมไปว่า
ใช่
โซนแถวบ้านอาจารย์มันไม่นะไม่ไกลมาก
อืประเด็นคือ มันไม่ได้แบบที่นู่นเขาไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ให้ไลฟ์สดใช่ป่ะตอนเช้าตื่นมาอาจารย์ทานข้าวเสร็จปุ๊บก็เดินทางพอที่นู่นไม่ได้ไลฟ์สดอ่ะมันไลฟ์แค่แป๊บเดียวมันไม่ค่อยคุ้มกับการ
เออ
setting ไง
เออใช่เออจริงแล้วไป
อืม ไม่งั้นพอไปถึงสถานที่บรรยายก็ต้องลงใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วไปแค่สองคนเองด้วยวันนี้ประเด็น
เพราะเขาห้ามไลฟ์ อืมใช่
น่าจะวุ่นวุ่นอยู่
ใช่วันนี้พี่หมีรับจบ
รับจบ ขาแกหายอย่างเนาะพี่อยู่เนาะ ยังบ่น
ฉีดยาแล้วอ่ะ
เหรอ
เห็นแกบอกว่าฉีดยาแล้วนะเรียบร้อยก็น่าจะดีขึ้นแต่ว่ามันต้องคอยฉีดเพราะว่ามันต้องรักษาต่อเนื่องอ่ะมันไม่ได้แบบฉีดครั้งเดียวหายไง
อืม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 ใช่ใช่
อืม
ไปตรังอาจารย์บรรยายกี่โมงคะโอ้
ตังนี่อาจารย์บรรยายบ่ายโมงถึงบ่ายสองครึ่งครับ
อืม บ่ายโมงถึงบ่าย บ่ายสองครึ่งเหรอ เฮ้ยลืมเฮ้ยเดือนนี้นี่หว่าเพื่อนใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็ ใช่ใช่แล้วก็มันจบที่ตังเราก็กลับเลยเราจะไปแค่ เอ้ยไม่ใช่สิตังเนี่ยมีโทษทีอันนั้นเป็นพัทลุงตังเนี่ยเราบรรยายวันที่14มันจะมีที่โรบินสันตอน10โมงครึ่งถึงเที่ยงนะครับเจอกันนะที่ตรัง
อืม อืม
14พฤษภาคม บ่าย10โมงครึ่งถึงเที่ยงแล้วก็บ่ายโมงถึงบ่ายสองเนี่ยจะเป็นที่โรงพยาบาลตรัง
อืม
บ่ายโมงถึงบ่ายสองครึ่ง นะครับ บ่ายแก่
จ้าตัวเต็มตัวนะ <laughs> แก่แก่ไปแก่แก่
ๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใช้ใครใช้แล้วเหรอวัยรุ่นเขาไม่ค่อยใช้กันใช่ไหมใบแก่ๆเนี่ย
เฮ้ย มัน เขาไม่ค่อยได้ใช้แล้วแหลม
อืม
มีแต่พวกเราเนี่ยใช้
ฉีด ฉีดเข้าเข่าใช่แล้วครับผมปวดเข่าปวดเข่าก็ฉีดเข้าเข่าครับ
อีกครับ
ถ้าปวดไข่ให้ฉีดเข้าไข่นะฮะ
เอ้ย เนี่ยสักพักช่
ไข่ต้มไงไข่ต้ม
องเราบิน เฮ้ยหมายถึงว่าเราไปวันที่13เหรอเฮ้ย13นี่เราไปไหน
เราบิน
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
13เราไปเพชรบุรี 13เราไปเพชรบุรีงานเดียวงานบ่าย
เพชรบุรีเพชรบุรี อืมอ๋อโอเค14เดินทาง
ขับรถไปเองหรือนั่งเครื่องคะไปใต้นั่งเครื่องครับ
นี่จะนั่งเครื่องสวัสดีครับคุณน้ำตาล
จะสปอนจะสปอนเหรอ
อืม
สปอนค่าเครื่องไหม
อืมได้นะครับรับไม่จำกัด
ตาลสกี
ขอบคุณครับ
สวัสดีคุณน้ำตาลด้วยนะหายไข้หรือยังอ่ะคุณน้ำตาลอ่ะคุณน้ำตาลไม่สบายอยู่นะทุกคน
เนี่ยผม
เป็นไข้หวัดใหญ่ใช่ไหม
ว่าผม ติดคุณน้ำตาลมาแน่เลยไอคอกไอแคกไอกระดอกกระแดก
อืม
เออแพร่เชื้อคุณน้ำตาลนะ
ไอคอแคกคอแคก
เฮ้ยเป็นนานเหมือนกันเนาะคุณน้ำตาลเนาะ
โอ้ยัง
อืม
ยังยาวเลย
ยัง อะไรยังงง เนี่ยวอนเนี่ยโดนด่าฉันเหนื่อยมากนะอ๋อหมายถึงว่าทำงาน ใช่ไหมคุณน้ำตาลไม่ได้ไม่เกี่ยวกับพวกผม
ใส่ลายยูสคืออะไร
ไม่เกี่ยวกับพวกผมใช่ไหม
อืม
เออ
เป็นไรทำไมดูเหนื่อย
อืม น่าจะอ๋อไม่สบายไม่สบายเหนื่อยไม่สบายเหนื่อย
นั่งฟังสองคนเนี้เหนื่อย
หายไวๆนะคุณน้ำตาลเนี่ยคุณพี่
อืม
จันทรา อ่าฮะ
อุ้ยเหมือนฝนจะตกเลยแฮะ
เฮ้ยจริงตอนแรกอะแดดมาแบบสุดยอดดูตอนนี้ดิไม่เริ่มมืดแล้ว
เออคือมันเป็นช่วงพายุแน่เลยพายุเข้า
เออ แต่ช่วงนี้มันในนี่ไหมมันเริ่มหน้าฝนแล้วใช่ไหมถูกปะ หน้าฝน
มันหน้าฝนมันน่าจะเริ่มมิถุนานะ
ของมิถุนาเหรออ๋อพายุครับ
โดยปกติแล้วใช่ใช่
คุณทิพย์บอกว่า
แต่มันแต่ว่ามันเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาที่มันจะเปลี่ยนฤดูพายุมันจะเข้าอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติตอนที่แบบ
ครับ อืม
หน้าหนาวอย่างเงี้ยพายุก็จะเข้าหน้าหนาวเปลี่ยนมาเป็นหน้าร้อนใช่ป่ะมันจะมีช่วง2-3 วันที่ฤดูมันที่แบบพายุมันจะเข้าอ่ะ
อืม อ๋อพายุโซนร้อนพายุโซนร้อน
ก็เป็นใช่ อืม
อืมมีพายุโซนเย็นอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ มีโซน
พายุโซนเย็นนี่เขาเรียกว่าพายุหิมะอะไรอย่างงี้ไหม
มีโซนอบอุ่น
พายุหิมะ
อีโมอะไรล่ะ
เออ
ไอเนี่ยอีโมไม่พูดจาเนี่ยเดี๋ยวช่อง